คลึมคลึม คลึม
โอเคเป็นไงใหม่ทุกตัว
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผม กลับมาพบกับพวกเราใน อี พี ที่สองนะฮะกับรายการ What's Up Combo นะฮะผมนะวันนี้ก็อยู่กับเรา เอส โอ ที เช่นเคยนะครับ อี พี แล้วก็คุยเกี่ยวกับ combo ของผมไปแล้วพี่รอบนี้เดี๋ยวเรามาอยู่กับพี่ชายของผมนะครับผมก็คือ Jimjuud ครับพี่ท็อป เอส โอ ที ครับผมนะฮะจริงๆอ่ะมันก็มีคนถามมาเยอะแหละพี่ว่า Jimjuud อ่ะเขาใช้ combo อะไรทำไมถึงใช้เหตุผลทำไมถึงใช้ combo นี้
อ่า
อ่า
ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวก่อนเลยดีกว่า
โอเคครับ
นะครับอ่ะตัวแรกพี่ท็อปยังไงใช้อะไรเอ่ย
ตัวแรกนี่ก็คือ ไฮเรโนบีดยังไงครับหนึ่งหกศูนย์แล้วก็
บิด
บิดเป็นรัด
ข้อดีของมันบ้างพี่ข้อดีของที่พี่ใช้เทราโนบีดอ่ะ
สไตล์การวิ่งของมันจะไม่ได้วิ่งมาก เพราะว่าด้วยความที่เป็นรัดนะครับ ประกอบกับตัวเบสของมันเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เอาไว้กระแทกซะส่วนใหญ่ พอมันไม่ได้ขึ้นลาย มันไม่ได้ dash นะครับ มันก็จะเหลือแรงไปลุ้น spin กับพวกโจมตีด้วยกัน
อ่าด้วยรูปทรงเบสมันด้วยนะพี่เนาะอ่าแล้วข้อเสียมันนะพี่
ได้ ก็เลย ข้อเสียของมันก็คือมันจะด้วยความที่มันไม่ dash นะครับ มันจะ
อืม
เสียเปรียบพวก stamina การที่ stamina โดนเคาะเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้ลดแรงเขาไปสักเท่าไหร่
อืมอืมมันมันต้องอาศัยจังหวะแบบว่าทีเดียวโป้งไปเลยอะไรประมาณนั้นนะพี่นะ
ส่วน ส่วนส่วนใหญ่ที่ stamina จะกลัวกันก็คือกลัวโดนชน โดน burst ให้ออก
อืม
โดน dash ใส่ให้ออก
อืม
แต่การที่มันโดนเคาะเคาะเคาะเนี่ยมัน
อืม
stamina ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
ซึ่งส่วนใหญ่คือสไตล์พี่ท็อปอะที่เล่น ที บี เนี่ยมันจะมันเน้นการ
ใช่
คอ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 ซะมากกว่าตัวที่สองเลยพี่
ตัวที่สองก็คือ
meta สามัญ
meta สามัญใครๆก็ต้องมีกัน วิสาดล็อตเพราะว่าผมคิดอะไรไม่ออก
อาจจะจริงๆไอ้ที่เราคุยกันในทีมอะคืออย่างน้อยๆก็ต้องมีมันติดไว้แหละถึงแม้ช็อตที่เราต้องการเอาแต้มสุดท้ายมันจะไม่ไว้ใจไม่ค่อยได้ก็ตามแต่มันก็
ก็อ่าก็ใช่ส่วนหลังๆหลังๆนี่ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้
มันก็ต้องมีติดไว้บ้าง
ไว้ตัวแรกตัวไหนมันก็ไว้ใจไม่ได้
สามหนึ่งทีไรละสี่สามทุกที
เอาเอาจริงๆแล้วอ่ะผมจะเป็นคนที่ชอบลักษณะการการชูตหรือว่าลักษณะการวิ่งของเบสที่ชนซะส่วนใหญ่ ผมจะไม่ชอบเวลาที่ตัวเองกลัวที่จะโดนตีอ่ะ
เรามีการ burst ไว้สักหน่อยให้อุ่นใจสักหน่อยดีกว่าเนาะสมมติวิสาร้อนบอลกับวิสาร้อนเฮกซ่าเนี่ยมันชนกันเยอะๆเนี่ยเอาจริงๆอ่ะตัวนี้ได้เปรียบเฮกซ่านะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าอ่านมันก็ต้องมาลุ้นหลังๆอีกกับว่า phase หลังอ่ะมันจะใครจะไปโดนเจาะให้ทิมหรืออะไรกันนะเราว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่า ใครจะไปโดนเคาะเข้าลายมากกว่ากัน ใครจะขึ้นไป dash มากกว่ากัน จะเหลือแรง
อ่า
spin แค่ไหน
อืม
ผมเชื่อว่าถ้ามันมาอยู่เคาะกันตรงกลางยังไงเฮกซ่าก็ได้เปรียบ
ได้เปรียบถ้ามันได้คอกันนะพี่นะ
ใช่ครับเพราะว่ายังไงพอมันลงมาอยู่ตรงกลางแล้วมันก็ต้องเคาะกันแน่นอน
อืมยังไงมัน phase ไหนสัก phase หนึ่งมันก็ต้องกลับมาชนกันแหละ
ใช่ มันต้องกลับมาชนกัน
อ่าเราก็ไปลุ้นช็อตนั้น
ใช่
แล้วข้อเสียของมันบ้างพี่
ข้อเสียของมันก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมชุดทีก็ใจหายใจความจะขึ้น
ขึ้นเฟืองทีก็ตะโกนทีว่าโอ้มาบังน้อย
ใครก็ได้ฟังผมที
บังกูน้อยไม่สามก็สองก็สองอย่างอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผมว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้แต่คนที่ยังไม่รู้แล้วกันเนาะไอ้พวกบิดอย่างเงี้ยบิดเฮกซ่าหรือบิดอะไรเงี้ยซึ่งเฟืองมันเยอะมาก
อืม เฟืองเยอะมาก
นะ
เรียกว่ามันขึ้นเฟืองแล้วมันจะเสียแรงเยอะกว่าดีกว่าแต่นะ
แล้วแล้วพุ่งด้วย
ใช่มันจะพุ่งด้วย ซึ่งก็ก็ไม่อยากให้มัน burst อะนะ <laughs> ก็เลย
อ่าก็ก็ต้องแลกกันมานะพี่นะเออ
ก็ต้องแลกกันมา
มาลูกที่สามบ้างพี่
อ่าลูกที่สาม
เอาจริงพี่ก็ไม่นิ่งนะตัวที่สามเนี่ย
ใช่ไม่นิ่งเหมือนกันผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆเลย
ยังไม่นิ่งเออ
แล้วก็มามาจบตรงบัตเตอร์
อืม
เหตุผลที่ใช้มันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกทาเลโนบีดเนี่ย
จีบี อืม
มันจะเสียเปรียบ stamina ทีนี้ทำยังไงล่ะ จะมาอุดช่องโหว่ของไอ้สองตัวนี้
เออ
ก็เลยเล่นฉีกไปเลย
บึ้มไปเลย
บึ้มไปเลย
เออเล่นให้มันบึ้มบึ้ม
รู้เรื่องไปเลยทีเดียว
อืมก็คือบัตเตอร์แหละถ้าแบบว่าเปรียบเทียบ status เหมือนในพวกเกมเงี้ยอันนี้ attack เยอะสุดนะ
เยอะสุด
เยอะเยอะที่สุดนะแต่ว่าด้านอื่นก็ drop ลงมาแต่ว่าต้องยอมรับว่าพอมันได้ชนกันแหมรู้เรื่องทำไมถึงใช้สามหกศูนย์
ดอก สามหกศูนย์เพื่อที่จะให้มัน stable ขึ้นด้วยความที่ base ทรงมันก็ไม่กลมอยู่ละ
เออ
ก็หาหาอะไรมาถ่วงให้มันวิ่งได้นานขึ้นอีกนิดนึง
อืม
ยังพอมีจังหวะ เคาะเขาออกบ้าง
อ่า
ที่ใช้โลลัสเพราะว่า
เออครับ
อยากอยากจะให้ base ของมันเนี่ยเข้าไปเกี่ยว ratchet ของฝั่งตรงข้ามให้ได้
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยผมเอามาไว้ดับ
รุ่นเบิร์ดอ่ะ
ลุ้น burst พวก stamina
กับ ไอ้พวกดากูนบิดอีอะไรบาบาบาอ่า
บุตรอีใช่พวกที่ไม่ได้ล็อกบิดอะไรต่างๆ ซึ่งเนี่ยแหละครับ การที่เราได้มา draft ตัว ครั้งที่สองเนี่ย เราก็จะได้รู้แล้วว่าฝั่งตรงข้ามเขามี stamina ไหมถ้าฝั่งตรงข้ามเขามี
อ่า
stamina สองตัว
อืม
เราก็อาจจะเลือกบัตเตอร์มาใช้เป็นตัวแรก
อ่าเพราะมันต้องเจอสักตัวอยู่
หรือ อ่า อาจจะต้องเจอสักตัวหรืออ่าไม่เจอก็ไม่เป็นไร
ไม่เจอก็อัด
ก็ถือว่า <laughs> เดาผิดแล้วกัน <laughs> อ่า
จริงจริงอันนี้มันก็ต้องเดาใจฝั่งอะ
ใช่ครับ
คือเรื่องของเบเบดมัน มันอย่างที่บอกเรื่องของดวงคำว่ากลยุทธ์ของเบเบดอะผมว่ามันอยู่ที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเรื่องการชูตมุมชูตแรงชูต
อ่ามันก็มีส่วนมันมีส่วนมันมีส่วนมันมีส่วน
ใช่แน่นอนแหละแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่ามันที่มองข้ามไปไม่ได้เลยคือเรื่องการ draft
อ่าก็ใช่
ไอ้การ draft นี่สำคัญมากนะอ่ะก็ประมาณนี้ครับอันนี้ อี พี สองก็เป็นในส่วนของ combo ของพี่ท็อป Jimjuud นะครับเอส
อืม
โอ ที นะครับผม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเรามารวมตัวที่นี่ไม่ใช่ community ที่นี่คือครอบครัวพวกกู strong ไม่ weak เข้า มันไม่มีกลัวกำจัด enemy ด้วยเบลเบลเพียงสามตัว พูดดีพูดเก่งก็พูดไปว่าพวกเราสี่แต้ม ขอจิตตกรันดีฉลองใช้มีพวกมึงเป็นกับ S O T สมุทรปราการ overtime ยิงระเบิดคู่ใจเป็นประจันบาน S O T สมุทรปราการ overtime ทำให้ดีสามแค่สามพยางค์ S O T
วันนี้ก็ต้องขอก่อนจะจากไปเนาะเดี๋ยวเราขอขอบคุณสถานที่นะครับผมนะฮะ วากาคอฟฟี่ครับผมนะอำนวยความสะดวกทั้งสถานที่ถ่ายทำ เอส โอ ที เรามาเล่นกันทุกวันพฤหัสด้วย
ใช่
นะครับผมก็จะมีห้องส่วนตัวใครสนใจใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็ ลองสอบถามกันเข้ามาได้เนาะเนาะ
มีการ์ดเกมให้เล่นด้วย
ยังไงก็มีอะไรเข้ามาสอบถามในแฟนเพจหรือว่าเพจของวากาคอฟฟี่ได้เลยนะครับอ่ะก็ใครที่แบบยังหา combo ไม่ออกยังคิดตัวที่สามไม่ได้
อ่า
เออจะได้แบบว่ามีไอเดีย
ก็คิดตัวที่สองไปก่อนเล่นตัวที่สองไปก่อน
เออ เอออืม ตรงนี้เราเราคงจะหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับยังไงเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะว่า อี พี ต่อไป เราจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ รายการทีวี
ในการทีวีหวัดดีก่อนทีนึง หวัดดีก่อน
<laughs>